หลวงตาเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นนั่นล่ะเป็นคนเขียนเลขแปดเขียนก่อน บัดที่นี่ผู้ใดบูเขาว่าให้เอาสามเอาสามเขานะ
เขียนก่อน อืม
เขาชาวบ้านเขาก็มาเขียนสามเพิ่นเป็นคนเขียนแปด
ก่อน เอ้า
หกหนึ่ง
แสดงว่ามันมันก็เข้าสามตรงตรงกันน่ะ
สามโตตรงๆก็ยังบอกแล้วว่า
ห้วย วาอยู่ วาอยู่เห็นอยู่แหมเห็นมันเป็นห้อยห้อยหลบแหม
ไปเบิ่งไปยังไง
โอ้
ไม่เลขแปดลบ
นี่ท่านผู้ชม
เขาลบแล้วเขาเขียนสามใส่
นี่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 
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทาง ไม่ได้ส่งเสริมหรือให้เล่นการพนันแต่อย่างใด ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เข้าใจบ่ซุมหมูเจ้านี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทุกๆท่านเลยนะครับผมนะครับ วันนี้เนี่ยครับผมท่านผู้ชมนะมาตามต่อเลยนะครับผมนะครับ มาตามต่อเลยนะครับผมเห็นไหมนะ สามหกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังนะครับตรงจุดตรงนี้นะครับผมนะครับ มาตามต่อเลยนะครับผมนะครับที่วัดบ้านตาเนนะครับผมนะครับกับเจ้าแม่ตะเคียน อ่า ชื่อผู้นามเดี๋ยวไปไปอ่านดูก่อนมาวันนี้มากับคุณพ่อทองแหล่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม อันนี้นี่มากับไอเนี่ยชื่อเนี้ย นะครับแม่ตะเคียน ทิพจันทร์แจ่มจันทร์แสงจันทร์อัมพนานะครับผมนะครับ ชื่อที่อยู่ในนี้นะครับผมนะครับมาตามต่อนะครับผมนะครับ ให้เขาตรงๆปานี่นะครับผมนะครับที่ว่าที่ที่ผมพาทุกท่านมาถ่ายตรงนั้นอ่ะ ผมบอกว่ายังไงรู้ไหมโค้งสุดท้ายอ่า เดี๋ยวจะพาไปดูว่าว่ามันพีคตรงไหนไม่ใช่บอกว่าเลขออกแล้วค่อยมาคุยนะค่อยมาพูดนะเพราะว่าเราเห็นกันตรงๆเดี๋ยวจะมาดูว่า พ่อพ่อทองหล่อก็ได้ยินเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยว่าเรื่องอะไรนะครับผมนะครับกับเลขที่อยู่ตรงนั้นที่บอกว่าสามหกหนึ่งกับศูนย์หกหนึ่งนะนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวมาตามต่อเลยวันนี้เอาเลขธูปมาจุดด้วยนะครับผมนะครับอ่า มากับคุณพ่อทองแหล่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มาเบิ้งว่ารูปแปลงเบิ้งกันนะว่าเพิ่นสิให้ตัวใดยังไง นะอ่าเขาก็เบิ้งไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาติดตามให้ด้วยนะโค้งสุดท้ายนะพ่อนะ ช่วงโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะมาตามให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับผมว่าท่านไหนหรือว่าพี่ปานนะครับที่เพิ่นจะมานะครับ อืม มาเบิ่งเอา ว่าเห็นเป็นตัวใดแบบใดก็ว่ากันไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาตรงๆไปโลด ตรงๆไปเลยพ่อ มังๆไปเลย
โอ้ แน่นอนเลย
อืม
สุดยอด
แมน
ป้าถ้าสามตัวตรงเลย
อืม คักๆกันนี่นะพ่อเนาะ
โอ้ มือแรกพ่อบ่ได้มาเห็นนำนี่เนาะ
อามากระปุ
นี่
มือนั้นมากระปุ
พ่อบ่ได้มานำในมือ
อืม
บ่ถือแต่บึงขวงกับต้นบักฮุ่งว่าเขาว่า
อืม
งวดที่แล้วว่า
อืม
ทั้งบ่แดงก็ถือคนนะ
ชุดเลขธูปนะครับผม นี่เขาเจ้าก็มารูปแป้งเห็นปะ ตรงนี้นะครับ เพื่อนมารูปแป้งกันไว้นะครับ ให้รูปแป้งเดี๋ยวเขาเบิ่งกันนะว่าเขาสิเห็นปะ ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นมันคล้ายๆเป็นศูนย์
โอ้เพิ่นย้ายหม่องมัน
นี่นี่ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหมนี่เหมือนเหมือนเหมือนมันมันมันเหมือนเป็นสามตัวยังไงรู้ นี่นี่ นี่นี่ อืม เห็นปะท่านผู้ชมเห็นปะ เห็นไหม เนี่ยผมเห็นมันคล้ายๆเป็นไง ตัวเลขตัวใดอ่ะ สี่ศูนย์บ่ สี่ศูนย์หรือเก้าศูนย์ท่านผู้ชม แม่นบ่เนาะ แต่ตรงนี้เลขนี้นี้ชัดเลขสอง เห็นแต่เลขสองชัดแป๊บนึงนะครับ นี่ เลขสอง อืมมันเป็นเลขสอง นะครับ อืมมาครับผม นะครับ จะว่าเห็นตัวไหนอ้าวพ่อต้องรอยังไม่รายงานตัวเลยเป็นไงบ้างเนี่ย
ดีจ้ะ
งวดที่แล้วเดี๋ยวมาบ้างงวดที่แล้วอ่ะ
บ่ได้มานี่นี่นี่
อืม เป็นยัง
เป็นหกศูนย์บ่หกศูนย์หกสาม
หุย อีเหี้ยพ่อ
นี่นี่ตัวแดงจริงๆเลย
เบิ้งหันอำเห็นเป็นเก้าศูนย์
ที่
นี่ท่านผู้ชม หกศูนย์
หกศูนย์ แม่นบ่หกศูนย์หรือหกสาม
อืม อืม เอาเดี๋ยวถือว่าเบิ้งมันนี้ได้ป่ะที่นี่
นี่เลขสาม
เดี๋ยว เออทำไมอยู่เลขสาม เลขสามโอ้ยเลขสามขึ้นมาชัดแท้ เบิ้งได้เพียงเลขสามนี่เหมือนมันนี่
เนาะ
สามเลขสามตัวบังไงหนึ่ง
อืม
อ่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยว อันนี้วันนี้ก็มีโปรมานำนะครับผมอืม ปุริงวดที่แล้วก็มาดูด้วยกันงวดที่แล้วมาดูด้วยกันช่วงของสุดท้ายนะครับ โอ้เอารถเอารถมอไซค์มาสองคันเลยบอกเดี๋ยวถ่ายเบิ้งทะเบียนกันนะห้ามมันออกทะเบียน อืม แปดศูนย์แปดแปดนะครับ อืม คันนี้ก็ นี่คันเดิมผม หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่นี่พอมาเบิ้งคนนี้ เพิ่นวางได้ก่อน ฮะเพิ่นวางได้บอกฟัง
ไอ้ หลวงตาเพิ่นว่า
อ่า
เพิ่นนั่นล่ะเป็นคนเขียนเลขแปดเขียนก่อน
เขียนก่อน
บะบัดที่นี่ผู้ใดบูเขาว่าให้เอาสามเอาสามพอนะ
อืม
เขาชาวบ้านเขาก็มาเขียนสามเพิ่นเป็นคนเขียนแปด
ก่อน เอ้า
หกหนึ่ง
แสดงว่ามันมันเข้าสามตรงตรงตันนั่น
สามตัวตรงๆก็ยังบอกแล้วว่า
ห้วย วาอยู่ วาอยู่เห็นอยู่แหมเห็นมันเป็นห้อยห้อยหลบแหม
ไปเบิ่งไปยังนั่น
โอ
ห้อยห้อยเลขแปดลบออก
้ นี่ท่านผู้ชม
เขาลบแล้วเขาเขียนสามใส่
นี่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 
เห็นบ่
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ที่แรกเพิ่นเพิ่นเขียนเป็นเป็นแปดหกหนึ่ง
เป็นแปด อืม
บัดนี้นี่เพิ่นว่าข้าเจ้าก็เลยเอาเอาเอาแปดเอาเป็นสามหกหนึ่ง ห้วย
เห็นบ่นี่
นี่ใช่ท่านผู้ชมนี่นี่ห้อย
นี่ร้อยเขียน
ห้อยเขียนห้อยลบออก
สามตัวเลย
เพิ่นเขียนเป็นแปดหกหนึ่ง ปาดกับกับมองนี่จะเป็นศูนย์หกหนึ่ง
แม่น
เออ วายุวายุที่อาม่าเหมือนนั้นบ่ว่า
อืม
อำเห็นห้อยลบบางนี่ไหมผมเห็นรอยรอยลบแหมโอ้แต่ยังมันเป็นแปดหกหนึ่งตัวนี้ไหมตรงๆเลยตอนนี้
แปด ตรงๆเลยบ่ต้องไป บ่ต้องไปเว้าหยังหลายความเลย
ฮะ โอ้
อืม
ตาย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 ยังสี่ที่นี่เจ้าจอดมันยอดมากเลย
ไอ้ แปดห้องหนึ่งนี่ คันแม่นผู้ใดติดตามผู้ใดเอาไป ไปเสี่ยงโชคนี่
เออ
ถือถือทุกอย่าง
ตรงตรง
ตรงๆ
สามตัวตรง
ทุกอย่างทั้งสองตัวทั้งทั้งสองตัวทั้งสามตัว
อืม เมียน
ทั้งโตด
โอ้ท่านผู้ชม
เขาบอกว่ากินทั้งขี้ทั้งเหี่ยว
อืม ตายตายตาย เฮ้ยได้ยินว่าบ้านบ้านนี่ ถือว่าเดี๋ยวจักแสนเขาว่า
ห้าแสน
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 ป้าดท่านผู้ชมเอ้ย
บ้านน้องดุมบ้านน้องดุมคือเครื่องบ้าน
คือบ้านน้องดุมถือเคินบ้าน
เออ
บ้านตะเนียนนี่เบิดบ้าน
อืม นะครับ
ก็ก็ยังบอกแล้วว่างวดที่แล้วนี่หั่งบ่แดงบ่ถืองวดนี้หั่งบ่แดงก็ถือบ่ถือต้นบักฮุงกับบึงขวง
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อห้าแสนเหรอพ่อ
เออ
โอ้คนห้าแสนก็มี
หลวงตา โอ้
เจ็ดแสนก็มีล้าน
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนก็มี
ล้านก็มี
ล้านก็มี
พูดเดียวกองเงามานี่ ได้จักแสนได้ห้าหกแสนเนี่ย
ป๊าด
หา เพิ่นเพิ่นเสียกองยาวมา
เออ
แต่ว่าแต่ว่ามาถวาย งวดที่แล้วมันบ่บ่ทันบ่ทันได้ถวายพระจักเที่ย
ครับ อ
อ๋อื
ม
อืม
เพราะว่า บ่ทันได้เห็นผู้ใดมาถวายจังกันทุกคนนี่ล่ะ
ครับผมโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย
อืมแม่นแม่นแม่น
นี่เด้อ
แม่นอยู่แม่นอยู่
เดี๋ยวละเดี๋ยวถ้าเบิ้งนะครับ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายหนุ่มอาร์มสิมาตามให้เบิ้งนะครับ ผมนะครับ ว่าเพิ่นสิให้แบบใดนะ อ่า นะครับกะผู้ใดอยากมาก็มาที่วัดบ้านตาเนนนะครับ ผมนะครับ หลวงตาแล้วเขียนเป็นแปดหกหนึ่งที่นี่ชาวบ้านเพิ่น เขียนเป็นสามบ่
เขียนเป็นสามเพิ่นก็ยังเว้าให้ฟังอยู่ว่าอันเพิ่นว่าเปลี่ยนเป็นสามซะพะนะ
เขียนเป็นสาม เออ เออ
พวกพวกมายืนเบิ่งหรือว่าจังไดนี่ล่ะ
เออ อืม
ที่ที่แรกนั่นเขียนแปดเลยเขียนแปดหกหนึ่งตรงๆนั่นล่ะบัดที่นี่ผู้ผู้นี้ผู้นั้นมาเห็นก็สิว่าเอ้ยเอาเป็นสามดีกว่าพะนะ
อ่า อ่า อืม
บัดที่นี่เขาก็มาลบเขาก็มาเขียนเป็นเลขสาม
โอ้ โอ้ท่านผู้ชมตรงตรงเลยครับผมท่านผู้ชม
โอ้ หายากเด้ง
หายากครับผมท่านผู้ชม
เอาสามตัวตรงๆงวดหน้าก็สิสามตัวอีก
เออ ผมว่าต้องเข่าสามตัว
ได้ยิน
ฮะ
ได้ยินหลวงตาเราเว้าอยู่เด้
เออ
เออ
เดี๋ยวได้แน่นอน
เออเออเออ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าได้โชคได้ลาภนะท่านผู้ชมนะ มาเฮ็ดบุญอยู่นี่เด้อๆวัดบันตะเนนะครับผมนะครับ มาทำบุญได้เลยนะครับ มาทำบุญกับอยู่วัดอยู่นี่แหละนะครับ ผม อ่า นะครับ ผู้ใดอยากได้สามตัวตรงๆเนี่ยมานี่รถนะครับ เจ้าได้แน่นอน อ่า
ผู้ถือหาผู้ถือหาแสนถวายหมื่นหนึ่ง
โอ้ ครับผมเดี๋ยวจัดไป เดี๋ยวนี่แหละ เอฟ ซี อยู่นี่แหละทำหลวงพระหลวงพ่อเดี๋ยวเพิ่นจัดให้เลย อืม
ถวายหลวงพ่อห้าร้อย
อืม เห็นอะไรตัวอะไร โอเละเห็นตัวไหน แต่เมื่อแต่เมื่อกี้
นี่ ไม่เห็นได้ไหมเนี่ย
ไหนอะ
ถ้าเป็นกลับหัวมันห้าหนึ่งเนาะ
ห้าหนึ่งเหรอ
อืม
ไหนอะดูดิ เอาหมอกมือดูดิ ไหนไหน เห็นตรงไหน มันไม่เห็น
อืม
ปุ๊บอกว่าถ้าเป็นกลับหัวมันห้าหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ
อืม
แป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะ ให้ผมตั้งกล้องดีๆก่อนนะ กล้องมันสำคัญ <laughs> นี่
อืม
ถ้ากลับหัวไปมันเป็นห้าหนึ่งจริงๆท่านผู้ชม ถ้าดูลายนี้มันจะเป็นหนึ่งเก้า อ่า แมนบ้าแมนบ้า นี่ปูรูปได้ ถ้าดูกลับหัวมันจะเป็นห้าหนึ่ง นะครับ นี่แหละ นี่ไง แต่ถ้าดูกลับหัวจะเป็นห้าหนึ่งครับผม เอาโอเคครับผมท่านผู้ชม นี่นะ ตรงนี้นะ ที่ผมบอกว่าผมตรงนี้นะ เห็นเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นสี่ศูนย์หรือเก้าศูนย์นี่แหละท่านผู้ชม นี่ข้างหน้าเหมือนคล้ายๆเป็นสี่นะสี่เก้าศูนย์หรือเปล่า สี่เก้าศูนย์ สี่สี่ศูนย์หรือเปล่าท่านผู้ชม นะครับ นะ
ดูนะ ดูดิ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาดูเลขทูปเลยครับผมนะครับ แล้วก็คุณพ่อทองแหล่นะครับ คุณพ่อทองแหล่แกก็เห็นตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่เห็นเป็นสามเป็นหกสามใช่ไหมพ่อ พ่อทองแหล่เห็นเป็นหกสามตรงนี้แกเห็นเป็นหกศูนย์หกศูนย์
อ๋อ
นี่ไง หกศูนย์
อ๋อหกศูนย์
อ่า แล้วก็
อืม อันนี้
แล้วก็แล้วก็แกเห็นเป็นสาม หกศูนย์กับหกสามเนี่ยที่พ่อทองแหล่เห็น นะครับเดี๋ยวมาดูเลขทูบกันเอาเดี๋ยวให้ปุ๊กเขย่าเซียมซีนะครับผม เซียมซีไหนอยู่ในรถไปดูดิไปเอาในรถมา อยู่ในรถท่านผู้ชมเอาเซียมซีมาด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมาเบิ่งเลขทูบเด้อ นี่เลขทูบจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเอ้ยตามต่อเด้อกับเจ้าแม่ตะเคียน นี่แหละเห็นปะ อ้าวเดี๋ยวกุญแจรถ แต่รถอยู่กระเป๋าเอากระเป๋าไป อ่าทางไหนดี ใช่ เป็นยังเห็นยัง ใช่
หนึ่งแปดศูนย์เลย
ใส่
นี่มันดีนี่ เจ็ดสามตัวด้วย
ท่านผู้ชม บอ
ตัวเมียนสิไม่ยัง ดี
หนึ่งเก้าศูนย์ นั่น
ให้เอียงโทรศัพท์เอาเด้อ
เอียงโทรศัพท์เอาหนึ่งถ้าไม่หนึ่งเก้าศูนย์ก็หกเก้าศูนย์เอ้าเมื่อหันก็เห็นเก้าศูนย์ได้เมื่อหันว่าไปเมื่อนั้นหมดแล้วเนี่ยอเห็นเก้าศูนย์ได้นั่นน่ะ
สิ ที่ว่ามองพ่อเห็นบ่
บัวหมองอามเลยอเห็นเก้าศูนย์ เอออีหลีได้ไหมท่านผู้ชมดูตรงนี้ดูดูเอียงเอียงนะเอาโทรศัพท์จับเอียงดูดิ หนึ่งเก้าศูนย์หรือเปล่า หรือเป็นหกเก้าศูนย์หรือเปล่าท่านผู้ชม สามตัวเลยนี่สามตัวเลยนี่ แม่นปะ แม่นปะจะว่าแม่นก็จังข่อยเปล่า จะว่าแม่นที่ข่อยว่าจะข่อยซื้อไหมว่างอ่ะ
พ่อว่าหนึ่งแปดศูนย์ว่ะ
หนึ่งแปดศูนย์ป่ะ
ตามที่พ่อเห็น
แต่อามเห็นเห็นเก้าศูนย์ นี่แปดศูนย์ที่ไหนล่ะ
โอ้ยเก้าตัวนี้
เก้าต้นอ่า
อ๋อ ชัดอยู่เนาะ
หนึ่งเก้าศูนย์หรือหกเก้าศูนย์นี่แหละ อืม เห็นปะ
มันเป็นเลขยังไง
เลขสาม
สาม สี่อ๋อ
อืมข้างบนนี่มันเป็นเลขสาม ชมดูนะ เนี่ยสาม
อ๋อ
อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูปุ๊ให้ปุ๊ไอ้เขย่า ซี เอ็ม ซี นะครับผม ไป นะครับ ปุ๊ฮะ เขย่า ซี เอ็ม ซี ดิปุ๊
บอกเหรอ
เห็ดปวกอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อ่ามีเหล็กบ่เห็ดปวก แล้วก็มีเหล็ก เอาไปมาเขย่า ซี เอ็ม ซี เหมือนกันนะ เขย่า ซี เอ็ม ซี ดูสิ นี่มาหันมาทางทางนี้อ่า
หล่นกันนี้แหละ
ตรงเด้อ ตรงๆเด้อ เออเฮ้อ อืดตึงบ่บ่ที่นี่ อืดตึงบ่ <laughs> เอาละเอามาได้สองไม้ที่นี่โลนสองไม้ครับผมโลนสองไม้เอาดูใส่หลามานี่เอาว่างลงเลย เอาว่างลงเลย เป็นจังไดเป็นจังไดกันนะ อ้าวได้มา สามเก้าเก้าสามห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับผม สามเก้ากับห้าศูนย์ครับ ซี เอ็ม ซี นะครับผม นะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเราค่อยมาดูเลขทูบนะครับผมนะ อ้าวโอเคนะครับ ซี เอ็ม ซี นะครับผมไปพวกเก็บ อ่า นะครับ เดี๋ยวเจ้าสิมาเบิ้งเลขทูบข่อยไหมข่อยตั้งกล้องให้เจ้าเบิ้งแล้วเจ้ารุ่นเอา อ่า อืมอยู่ไหนล่ะทูบข่อยอยู่ไหน นี่เห็นไหม เลขทูบ ห้าสองหกครับ เลขทูบนะ พ่อ พ่อ เลขทูบห้าสองหก
ห้าสองหก
แมน
โอ้สวยจังเลย
สวยอยู่
นี่ว่ะ
ไม่เอาหรอก คุณ
อืม เฮ็ดปวกว่ะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ห้าสองหกแล้วท่านผู้ชมเอ้ยสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่เด้อ
มันก็น่ะ
อืม ใจเพิ่นได้มีโชคมีลาภกัน ให้เพิ่นได้ตรงๆโลดเด้อเจ้าแม่เด้อ ห้าสองหกครับท่านผู้ชมนะห้าสองหก โอเคว่าจะว่า
ห้าสอง
อืมได้ห้าสองหกพอ
บ่แม่น
โอ้
บ่แม่น
ไอ้นึกแต่ว่าไอ้หลวงตาไหม ที่เราบอกเนาะจากแปดเป็นสามแล้วก็จะเอาไปสามไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้แน่นอนนะ
แม่นคักเนาะ
แม่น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 อีหลี
แม่นบ่
บ่
เอาให้มันใหม่ดีๆครับผมจะได้มั่นใจ ห้าสองหกว่ะ
ครับ ถูกต้องห้าสองหก
อ่าโอเคครับผมท่านผู้ชมนะห้าสองหกนะครับท่านผู้ชมนะ มีห้ามีสองมีหกนะครับ
พูดอีหยังอยู่ ไม่ชอบเลย
อ่าไม่หมดแล้วนะครับผมไป
สองหก
ห้าสองหกครับ
สามห้า สามหก อ๋อ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปพ่อ
ว่านเมื่อวานนี่ศรีสะเกษก็มาช่องหนึ่ง
นะครับผม
โอ้ มันจะคือทำเขา เพื่อว่า เนี่ยก่อนตัวเบาวิ่งใช่ป่ะ
นี่นะครับ นี่แหละครับผม ตรงๆนะครับกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับผมนะครับกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เห็นปะเป็นยังไงแบบที่นี่นี่แหละครับผมเพิ่นให้โชคสักขนาดนี้นะพ่อนะโอ้เงินตะวายแปดหกหนึ่งนี่มาที่หลวงพ่อแล้วเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่
สุดยอดเนาะ
นี่ครับผมนี่เห็นไหมให้เบิ่งอีกทีนึงนี่เขาเจ้าลบไว้นี่
เป็นห้อยยิน
หลวงพ่อแล้วเขียนเป็นแปดไหมแม่นว่าหลวงพ่อ
อืม
เออหลวงพ่อแล้วเขียนเป็นแปดแต่ว่า
ชาวบ้าน
ชอบไอ้เพิ่นหาเอาสามมาบ่
เออก็ว่าเอาสามใส่ซับพนะ
เออเอาสามใส่สปนาประเด็นวางสิ
เอาแปดออกอันนี้เพิ่นเล่าให้ฟังดอกหลวงพ่อเพิ่น้เล่า
โอ ท่านผู้ชมเอ้ยนี่นี่นี่
กับเพิ่นน่ะเป็นผู้เขียน
นี่ นี่เด้ห้อยลบเนาะท่านผู้ชมเนาะห้อยลบนะพ่อเนาะ
แม่น
ห้อยลบเป็นแปดออกอยู่ไหมท่านผู้ชมเบิ่งเขาเจ้าเอาเขียนเป็นแปดแปดหกหนึ่งเออโอ้เขาเต็มเต็ม
บ่แน่ได้ละอันไอ้ไอ้งวดที่แล้วแปดลบแปดออก
อืม อ่า
แปดเข่า
แปดเขา
บุตรเหลือสามหก
ก็สิประมาณนี้ตัว
กับกับศูนย์หกได้ล่ะ
เออเนาะ
อืม
เอาโอเคบอเนี่ยครับผม
มันเอานิยายบ่ได้เด้แนวบ่นี่
แมน เอามีอย่างที่บอกท่านผู้ชมเนี่ย
อันใดก็เกิดสิ่งใดก็ก็บอกท่านผู้ชมก็อยากให้โชคให้ลาภ
อืม
สามตัวตรงคือจะงวดนี้แล้ว
อืม
งวดงวดหน้าเนี่ยนี่ยังก็วันที่เท่าไหร่ก่อน
งวดหน้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หนึ่งกรกฎาคมนี่แหละขอให้ท่านผู้ชมรวยๆทุกคนให้มันได้สามตัวตรงๆพ้นหนี้พ้นสินไปโลด
อืม ครับผมแมนครับ
ขอให้โชคดีทุกท่าน
ครับผมสวัสดีครับอ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะนะครับ
สวัสดีครับ
ผมนะครับ ก็ได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะครับ อย่างที่บอกว่าเพิ่นได้กันพักกันได้หลายแสนนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ ผมนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เด้อกันคลิปคลิปหน้านะครับ จะไปศาลที่ไหนแห่งไหน หรือว่าวัดไหนนะครับ ติดตามชมไว้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมกดติดตามนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมหนุ่มอาร์มคนเก่านะครับ กดติดตามกันไว้ใครที่ยังไม่มีโชคยังไม่มีลาภเนี่ยติดตามกันไว้เลยถ้าอยากมีโชคมีลาภเบิ่งไว้แต่ละศาลแต่ละสถานที่นะครับ
คันจะได้นะ
แต่ว่าผมหูว่าผู้ใดมาอยู่ข้างหลังผมกับผมหูนะเป็นไงประมาณไหนปะ
ตัวเก่าตัวใหม่วะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่างวดที่แล้วนี่น่ะเพิ่นมาเบิ่ง
นะ ขึ้นมาเบิ่งอืมแล้วประมาณประมาณเห็นตุกเนาะแมน
ถูกต้องถูกต้อง สามสามหกหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง
อันอัน อันหลวงตาเพิ่นว่า
หลวงตาแล้วเปล่าเออ
เพิ่นว่าที่แรกอะเพิ่นเขียนเป็นแปดนี่เห็นห้อย
อืมเขาเขียนเป็นแปดมันมีมันมีห้อยหลบอยู่
บัด บัดที่นี่มีคนมาว่าว่าเอาสามใส่ซับพนะเจ้าไปเบิ่งนี่เป็นหยังนี่
เออ
เห็นบ่นี่เจ้าได้แค่สองตัวพระท่านเจ้าได้สามตัวเลย
เออ เดี๋ยวสามตัวเลย
เนี่ย
นี่
ไม่หรอก
ห้อยลบแปดออก
อืม
อ่า
งวดที่แล้วเราได้สองตัว
อืม
เราได้
ได้น้อยกว่าที่แล้ว โอ
นี่
้
เราได้สองตัวเอาหุ่นก็คือธรรมดาแล้วคนมีดวงเนาะ
คือคือแหกหมานแท้ เออ
<laughs> นี่มีพระท่านเราสิมาติ
<laughs> เออเมียน
ปกติพอใหญ่นี่บ่ค่อยสนใจปานใดเด้
เมียน
บัดที่นี่พ่อได้แล้วยามบัด
ยามมาที่นี่ ยามเก่า
นี่นี่เรามานี่
ยามเก่าโอ้ ยามเก่าได้นี่ไหม
เรายาม
ยามเก่าบ่มีหยังเฮาของบ่ <laughs> เอาโอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับเว้านัวหัวกันไปนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผม กันคลิปคลิปหน้าหนุ่มอาร์มคนเดิมติดตามกันไปเลยนะครับ
วันนี้
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับผมโชคดีครับ